สวัสดีครับ นักศึกษานะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการช่วยฟื้นคืนชีพนะครับหรือการ ซี พี อาร์ นะครับซึ่งการ ซี พี อาร์ เนี่ยมันเป็นการช่วยเหลือชีวิต คนที่หัวใจหยุดเต้นและไม่หายใจเนี่ยให้กลับมา หัวใจกลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อใดก็ตามที่เรามีการหัวใจหยุดเต้นหรือว่าหยุดหายใจเนี่ยหากสาเหตุต่างๆเนี่ยนะครับหากมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยรีบเข้าไปช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานอย่างถูกต้องนะครับก็จะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนออกซิเจนแล้วก็มีเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองนะครับก็จะทำให้สมองเขาเนี่ยทำงานต่อไปได้นะครับเมื่อเมื่อสมองทำงานต่อไปได้สมองไม่ตายแล้วเนี่ยแล้วก็การช่วยกดหน้าอกเนี่ยยังช่วยเป็นการกระตุ้นให้หัวใจเนี่ยกลับมาเต้นได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น ซี พี อาร์ ก็คือการช่วยฟื้นคืนชีพคือการช่วยชีวิตคนหัวใจหยุดเต้นหรือว่าหยุดหายใจนะครับให้กลับมาทำงานได้ปกติโดยใช้แรงเพียงแค่กดหน้าอกเพียงอย่างเดียว แล้วก็ ถ้าเกิดว่าการที่ทำให้ได้ผลดีเนี่ยจะต้องใช้เวลาเพียงแค่สี่วินาทีเท่านั้นสี่นาทีเท่านั้นนะครับเพราะว่าสมองเนี่ยมันมี สามารถที่จะอยู่ได้สี่นาทีหากขาดอากาศนะครับถ้าเกิดว่าเกินสี่นาทีเนี่ยมันจะไม่มีออกซิเจนขึ้นไปเลี้ยงสมองสมองก็จะเกิดการตายได้นะครับสาเหตุของหัวใจหยุดเต้นแล้วว่าหยุดหายใจเนี่ยมันก็เกิดจากสาเหตุต่างๆอย่างเช่น การได้รับยาเกินขนาดนะครับ กล้ามเนื้อหัวใจวายเฉียบพลันการขาดอากาศหายใจการจมน้ำฟ้าผ่าไฟฟ้าช็อตสำลักควันไฟได้หมดเลยนะครับทุกคนก็สามารถที่จะ หัวใจหยุดเต้นได้นะครับหรือนักกีฬาที่ออกกำลังกายอย่างหนักเราเห็นว่าเขามีร่างกายแข็งแรงเนี่ยแต่เขาก็สามารถที่จะหัวใจวายหัวใจหยุดเต้นได้นะครับโอกาสในการรอดชีวิตของเราเนี่ยจะลดลง ในสิบนาทีอ่าในสิบนาทีเนี่ยในทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะลดลงทุกๆหนึ่งนาทีผ่านไปเนี่ยจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ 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 ไปเรื่อยแต่ถ้าเกิดว่าเขาหัวใจหยุดเต้นปุ๊บแล้วก็เราไปช่วยเหลือเราไปปั๊มหัวใจเลยนะครับเขาก็จะมีโอกาสรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อมาที่นาทีที่เก้า โอกาสก็ลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลงไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ห่วงโซ่การรอดชีวิตในโรงพยาบาลเนี่ยห่วงโซ่เนี่ยมีทั้งหมดหกห่วงนะครับก็คือหนึ่งโทร หนึ่งหกหกเก้านะครับถ้าเกิดว่าเราพบผู้ ป่วยฉุกเฉินหรือคนหมดสติไม่รู้สึกตัวนะครับต่อไปเนี่ยเมื่อเราประเมินแล้วเนี่ยห่วงที่สองเนี่ยก็จะ เป็นไปว่าถ้าเราประเมินว่าเขาไม่รู้สึกตัวเขาไม่หายใจนะครับก็ต้อง ซี พี อาร์ ห่วงที่สามการใช้เครื่อง เอ อี ดี นะครับห่วงที่สี่หน่วยกู้ชีพที่เราโทรหนึ่งหกเก้านะครับนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลนะครับในห่วงที่ห้าการดูแลการช่วยฟื้นคืนชีพในโรงพยาบาลแล้วก็ห่วงที่หกนะครับเป็นการฟื้นตัวหลังจากที่ หัวใจหยุดเต้นนะครับ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยการเข้าไปช่วยเหลือก็ต้องหยุดนะครับแล้วก็ตั้งสติคิดแล้วก็ลงมือทำนะครับอันดับแรกการประเมินความปลอดภัยในจุดเกิดเหตุนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่าประเมินยังไงเพราะว่าเราจะต้องไปประเมินดูว่าที่เกิดเหตุนั้นปลอดภัยหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าไม่ปลอดภัยเราก็จะไม่เข้าไปช่วยทีนี้แบบการฝึกนะครับเราก็คือเป็นการกางแขนทั้งสองข้างนะครับประเมินความปลอดภัยที่เกิดเหตุประเมินดูไฟควันน้ำมันแก๊สพื้นไม่เปียกน้ำสถานการณ์ปลอดภัย
ประเมินสถานการณ์ ไฟ ควัน น้ำมัน แก๊ส พื้นไม่เปียกน้ำ สถานการณ์ปลอดภัย
เมื่อประเมินแล้วเนี่ยนะครับให้เราลงไปที่ตัวผู้ป่วยนะครับเพื่อไปปลุกดูเขาว่าเขารู้สึกตัวหรือเปล่าโดยการตบบ่าแรงๆสามครั้งสองรอบครับตบ
คุณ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 
อ่าถ้าเขาไม่หือไม่อือไม่อาไม่ขยับไม่เคลื่อนไหวให้คิดว่าเขาไม่รู้สึกตัวให้ขอความช่วยเหลือครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนหมดสติ ช่วยโทรหนึ่งหกหกเก้านำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย
อ่าหลังจากขอความช่วยเหลือแล้วเนี่ยเราจะตรวจดูการหายใจนะครับการดูการหายใจเนี่ยก็คือการเอนตัวลงไปแล้วก็มองสแกนไปตั้งแต่จมูกคอหน้าอกท้องขยับไหมใช้เวลาแปดวินาทีนะครับนับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
อ่ะถ้าเขาไม่หายใจนะครับ หรือหายใจเฮือกให้เราคิดว่าเขาหัวใจหยุดเต้นนะครับให้ทำการกดหน้าอกโดยทันทีนะครับวิธีการกดหน้าอกก็คือการใช้ส้นมือนะครับใช้ส้นมือวางลงไปที่กระดูกกลางหน้าอกระหว่างหัวนมทั้งสองข้างของผู้ป่วย นะครับยืดแขนให้สุดยกตัวไปสะโพกเป็นจุดหมุนนะครับแล้วแรงแนวตกลงไปกึ่งกลางระหว่างหน้าอกของผู้ป่วยนะครับกดลงไปลึก ห้าถึงหก เซนติเมตรนะครับความเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาทีนะครับเราจะกดไปสองนาทีแล้วก็จะประเมินหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับว่ากดยังไงนะครับเริ่ม
เก้า สี่ห้า หก แปดเก้า สองสาม เจ็ด เก้าสิบ
ทีนี้สมมติครบสองร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาประเมินดูนะครับว่าเขาหายใจไหมนะครับนับ
หนึ่งสอง
หากเขา เราปั๊มเขาแล้วมีประสิทธิภาพหัวใจเขากลับมาเต้นเนี่ยเราก็จะตรวจพบสัญญาณการมีชีวิตก็คือเราจะตรวจพบอาจจะมีตากระพริบนะครับหรือผู้ป่วยอาจจะไอออกมานะครับหรืออาจจะมี หน้าอกกระเพื่อมหายใจหรือว่าแขนขาขยับนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราตรวจไม่พบสัญญาณการมีชีวิตเนี่ยก็ทำการ ซี พี อาร์ ต่อนะครับแต่หากเราอยากที่จะเป่าปากเราจะเปลี่ยนการปั๊มเป็นสามสิบแล้วก็เป่าปาก สองครั้งนะครับการเป่าปากก็คือการกดหน้าผากนะครับ กดหน้าผากผู้ป่วย กดหน้าผากผู้ป่วยนะครับแล้วก็สองนิ้วเชยคางนะครับแล้วก็มือที่กดหน้าผากเนี่ยไปบีบจมูกนะครับแล้วก็เปิดปากออกมาแล้วก็เป่านะครับจะปั๊มสามสิบครั้งสลับกับเป่าปากสองครั้งนะครับเป่าหนึ่ง เป่าสองนะครับแล้วก็ไปกดหน้าอกต่อนะครับ เดี๋ยวปั๊มให้ถึงสามสิบนะครับแล้วก็เป่าปาก อ่ะ กดหน้าผากเชยคางบีบจมูกเปิดปากนะครับ อ่ะเราทำอย่างนี้จนครบห้ารอบแล้วก็มาประเมินเหมือนเดิมแปดวินาทีหากมีสัญญาณการมีชีวิตนะครับเราก็จัดผู้ป่วยนอนในท่าพักฟื้นหากไม่มีสัญญาณการมีชีวิตเราก็ ซี พี อาร์ ต่อไป ครับสรุปนะครับก็คือควรที่จะเปลี่ยนคนกดหน้าอกทุกๆสองนาทีเพราะว่ามีการ วิจัยกันไว้แล้วว่าคนเราจะมีประสิทธิภาพในการ ซี พี อาร์ อยู่ได้แค่สองนาทีและควรจะเปลี่ยนคนสลับกันมา ปั๊มต่อเพื่อให้ได้พัก แล้วก็เมื่อครบสองนาทีแล้วก็สามารถที่จะปั๊มต่อได้นะครับหรือเมื่อกดหน้าอกสามสิบครั้งเป่าปากสองครั้ง ห้ารอบหรือกดสองร้อยครั้ง นะครับก็จะได้ประมาณสองนาที ต่อไปนะครับเมื่อใดถึงจะหยุด ซี พี อาร์ หนึ่ง เมื่อเราปั๊มแล้วมีสัญญาณการมีชีวิตนะครับ สัญญาณการมีชีวิตก็คือตากระพริบ ไอหน้าอกกระเพื่อมแขนขาขยับนะครับหรือสองเมื่อหน่วยแพทย์หนึ่งหกหกเก้าที่เราโทรเมื่อสักครู่วิ่งมาถึงเขาก็จะรับหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วยต่อสามเมื่อ เหนื่อยมากจนทำไม่ไหวแล้วนะครับก็หยุดทำ ซี พี อาร์ นะครับหรือสี่เมื่อแพทย์ที่มากับทีมสั่งให้หยุดการช่วยชีวิตนะครับอาจจะมีอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยมาตรวจดูแล้วว่า ผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถที่จะ ซี พี อาร์ กลับมาได้แล้วแพทย์ก็จะสั่งเราหยุดการช่วยชีวิตนะครับ การกดหน้าอกที่ไม่ถูกวิธีอย่างเช่นแขนงอนะครับหรือกระแทกนะครับหรือกดหน้าอกแบบการนวดนะครับ ทีนี้อันตรายจากการกดหน้าอกนะครับอาจจะมีอะไรบ้างอย่างเช่นกระดูกซี่โครงหัก ตับได้รับ การบาดเจ็บนะครับหรืออาจจะมีการบาดเจ็บต่ออวัยวะในช่องท้อง แต่ว่าทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับอยากให้ทุกคนกล้าที่จะ ซี พี อาร์ มากกว่า นะครับเพราะว่าหัวใจหยุดเต้นตาย ถ้าซี่โครงหักยังไม่ตายนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนตำแหน่งในการกดได้ให้ถูกต้องกึ่งกลางระหว่างแนวราวนมทั้งสองข้างนะครับก็จะทำให้เขามีโอกาสที่จะกลับมามีชีวิตรอดนะครับทีนี้มาดูเครื่อง เอ อี ดี ครับ เอ อี ดี คือเครื่องฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติหรือบางคนอาจจะเรียกว่าเครื่องกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับเครื่องนี้เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ได้รับประกาศทางราชกิจจานุเบกษาแล้วว่าเป็นอุปกรณ์ปฐมพยาบาลทุกคนสามารถใช้งานได้วิธีการใช้ง่ายๆครับมีสามขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม หนึ่งก็คือเปิดเครื่องนะครับเราก็กดเปิดเครื่องสองแปะแผ่น เอ อี ดี จะมีแผ่นนำไฟฟ้าสองแผ่นนะครับซึ่งแปะไว้กับตัวผู้ป่วยนะครับแผ่นแรก แปะบริเวณใต้กระดูกไหปลาร้าด้านขวาของผู้ป่วยแผ่นที่สองข้างลำตัวใต้แนวราวนมด้านซ้าย สองแผ่นนี้มันจะส่งกระแสไฟฟ้าหากันครับแล้วจะไปกระตุ้นให้หัวใจเนี่ยกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งเมื่อเราแปะแผ่นแล้วนะครับ บางรุ่นปลั๊กจะไม่เสียบอยู่บางรุ่นก็เสียบอยู่นะครับหากรุ่นนั้นยังไม่เสียบปลั๊กเมื่อแปะแผ่นแล้วให้เราเสียบปลั๊กเข้าไปที่เครื่องนะครับ หลังจากเสียบปลั๊กแล้วเนี่ยเครื่องจะสั่งให้เราเนี่ยไม่แตะต้องตัวผู้ป่วย หลังจากนั้น เครื่องจะอ่านว่าคลื่นหัวใจเป็นแบบไหนนะครับถ้ามันอ่านว่าคลื่นหัวใจแบบช็อคได้นะครับมันก็สั่งให้เรากดเลขสามก็คือกดช็อคนะครับเวลากดช็อคเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะครับเราพยายามที่จะ ออกห่างจากตัวผู้ป่วยอย่าเข้าไปอยู่ใกล้เพราะมันจะส่งกระแสพลังงาน ไป โดยตรงไปที่ตัวผู้ป่วยนะครับหัวใจผู้ป่วยจะได้รับพลังงานไฟฟ้าเพื่อกระตุ้นให้กลับมาเต้นโดยปกติอีกครั้งหนึ่ง ผู้ช่วยเหลือก็ต้องถอยออกไปเดี๋ยวจะสาธิตให้เห็นภาพนะครับ สมมติผู้ป่วยคนแรกนะครับ ผู้ป่วยนอนอยู่ที่พื้น ผู้ช่วยเหลือคนแรกนะครับก็จะ เข้าไปประเมิน เหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ประเมินสถานการณ์ ไฟ ควัน น้ำมัน แก๊ส พื้นไม่เปียกน้ำ สถานการณ์ปลอดภัย
เขาก็จะปลุกเรียกเหมือนเดิม
คุณคุณคุณ คุณคุณคุณ ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนหมดสติ ตูน ช่วยโทร หนึ่งหกเก้า นำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย
อ่า ทีนี้เขาขอความช่วยเหลือแล้วเขาก็ทำตามขั้นตอนนะครับดูการหายใจนะครับ
หนึ่ง
คนที่สองก็จะ
สอง
ไปโทรหนึ่งหกหกเก้าแล้วก็ไปเอาเครื่อง
สาม
เอ อี ดี มา
เจ็ด แปด ไม่หายใจ
ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งก็จะ ซี พี อาร์ รอเครื่อง เอ อี ดี นะครับ หากเครื่อง เอ อี ดี มาแล้วคนที่สองมานะครับ
เครื่อง เอ อี ดี มาแล้วครับ
เขาก็จะวางไว้ในตำแหน่งศีรษะเพื่อ ทั้งสองคนจะได้สลับกันกดได้ ขั้นตอนแรกหนึ่งเปิดเครื่องครับ
แปะแผ่นบริเวณหน้าอกเปลือยของผู้ป่วยตามรูป ฉีกขั้วแผ่นแปะบริเวณที่มีไฟกระพริบ
เขาก็จะแปะบริเวณใต้กระดูกไหปลาร้าขวาข้างลำตัวใต้ราวนมด้านซ้ายนะครับคนปั๊มก็ปั๊มไปไม่ต้องหยุดนะครับ
กำลังวิเคราะห์
หลังจากนั้นเมื่อเสียบปลั๊กแล้วเนี่ยเครื่องเขาจะสั่งให้
อย่าแตะต้อง
อย่าแตะตัวผู้ป่วย เห็นไหมครับเขาก็จะถอยห่างเพื่อให้เครื่องวิเคราะห์แล้วก็ไม่แตะตัวผู้ป่วย
แนะนำให้ทำการช็อก
เครื่องสั่งแนะนำให้ช็อคครับ
อยู่ห่างจากผู้ป่วย ชาร์จพร้อมกดปุ่มช็อคสี
ทุกคนถอย หนึ่ง สอง สาม ช็อก เมื่อช็อกแล้วให้ทำการ ซี พี อาร์ โดยทันที ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งก็จะหยุด ซี พี อาร์ เพื่อไปเปิดทางเดินหายใจ เพื่อให้ผู้ช่วยเหลือคนที่สอง ลงมา ซี พี อาร์ แทนนะครับ จะทำอย่างนี้สลับกันไปเรื่อยๆ เมื่อปั๊มครบสองนาที เครื่องจะสั่ง ให้ไม่แตะตัวผู้ป่วย แล้วเครื่องก็จะวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่ง เครื่อง เอ อี ดี จะวิเคราะห์ทุกสองนาทีครับ
กำลังวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ
อันนี้ครบสองนาที เครื่องก็จะวิเคราะห์อีกรอบหนึ่ง
อย่าแตะต้องตัวผู้ป่วย
ทุกคนถอย เราจะเห็นว่า คนที่เปิดทางเดินหายใจจะสั่ง ให้คนปั๊มหยุดปั๊ม เพราะเขาฟังเสียงเครื่องนะครับ
กำลังชาร์จ อยู่ห่างจากผู้ป่วย ชาร์จพร้อมกดปุ่มช็อคสีส้มเดี๋ยวนี้
ทุกคนถอยหนึ่งสองสามตัด
ช็อคแล้ว
ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งก็จะสลับกลับมา ซี พี อาร์ เหมือนเดิม โดยที่ผู้ช่วยเหลือคนที่สองก็จะกดหน้าผากแล้วก็เชยคาง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ จนกว่ารถพยาบาลจะมาถึง หรือจนกว่าผู้ป่วยจะมีสัญญาณการมีชีวิตนะครับ สำหรับการ ซี พี อาร์ ทารกนะครับ ก็จะมีความแตกต่าง จาก ซี พี อาร์ ผู้ใหญ่ก็คือผู้ใหญ่เนี่ยเรากดไป ห้าถึงหก เซนติเมตร ความเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที แต่ทารกเนี่ยด้วยความหนาของหน้าอกหนาไม่เท่ากับผู้ใหญ่นะครับ เราจะวัด การกดก็คือกดลงไปลึกหนึ่งในสามของความหนาของหน้าอกของทารกนะครับ ถ้าเกิดเด็กทารกหนา หน้าอกหนาหกนิ้ว เราก็จะกดลึกหนึ่งในสามก็คือประมาณสองนิ้วนะครับ แล้วก็การปลุกเรียกเนี่ยเราจะใช้วิธีการตบใต้ฝ่าเท้านะครับ จะไม่ ไม่ไป ตบไหล่นะครับ ขั้นตอนแรกเหมือนเดิมครับ ประเมินสถานการณ์ก่อนเข้านะครับ เริ่ม
ประเมินสถานการณ์ ไฟ ควัน น้ำมัน แก๊ส พื้นไม่เปียกน้ำ สถานการณ์ปลอดภัย
อ่า การปลุกเรียกก็คือจับขาขึ้นมาแล้วก็ตบใต้ฝ่าเท้านะครับ ตบแรงๆสามครั้งสองรอบนะครับ เริ่ม
หนูหนูหนู หนูหนูหนู
หากเด็กไม่ร้องไม่หือไม่อือไม่อาไม่ขยับมีตัวเขียวปากเขียว ถือว่าไม่รู้สึกตัวนะครับ ให้ขอความช่วยเหลือครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วย มีทารกหมดสติ ช่วยโทร หนึ่งหกหกเก้า นำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย
หลังจากขอความช่วยเหลือแล้วให้ประเมินการหายใจของทารกนะครับ ก็คือมือหนึ่งข้างเนี่ย กดบริเวณศีรษะให้ทางเดินหายใจเปิดโล่งนะครับ มืออีกข้างหนึ่งหงายหลังมือนะครับ หงายหลังมือไว้ที่หน้าอกเด็กนะครับ พร้อมกับดูว่ามันมีการกระเพื่อมของหน้าอกไหมนับแปดวินาทีนะครับ นับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปด
หากไม่พบการหายใจนะครับให้ตะโกนดังๆว่าไม่หายใจ ซี พี อาร์
ไม่หายใจ ซี พี อาร์
หลังจากนั้นกดหน้าผากเด็กนะครับแล้วก็ใช้สองนิ้วอาจจะเป็นนิ้วชี้หรือนิ้วกลางหรือนิ้วกลางกับนิ้วนางเนี่ยกดลงไปกระดูกกึ่งกลางระหว่างหน้าอกของเด็กนะครับกดลงไป สิบห้าครั้งสลับกับการเป่าปากสองครั้งการเป่าปากเด็กเนี่ยให้เอาปากเราเนี่ยครอบไปทั้งปากทั้งจมูกเด็กเลยหรือหากสะดวกนะครับให้กำมือแล้วครอบบริเวณ ปากและจมูกเด็กและเป่าผ่านมือแต่เราต้องมั่นใจว่าลมนั้นจะไม่รั่วออกไปนะครับกดสิบห้าครั้งสลับกับเป่าปากสองครั้งนะครับเริ่ม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
อ่าอ่ะแล้วเขาก็จะเอามือไปครอบเป่านะครับสองครั้ง
สอง เก้า สอง
หลังจากนั้นก็กดต่อครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เป่าหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง เป่าสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เป่าหนึ่ง
สมมติครบสิบรอบแล้วก็เท่ากับสองนาทีนะครับเราก็จะมาประเมินการหายใจครั้งโดยการหงายมือนะครับมองไป แล้วก็นับนะครับนับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
หากเราพบสัญญาณการมีชีวิตนะครับเด็กอาจจะมีการร้องมีตัวแดงขึ้นมีการขยับตัวเนี่ยก็ถือว่าเรา ซี พี อาร์ มีประสิทธิภาพนะครับหัวใจเด็กกลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่หายใจแล้วก็ยังไม่รู้สึกตัวเหมือนเดิมเราก็ ซี พี อาร์ เหมือนเดิมนะครับ สิบห้าเป่าสองนะครับปั๊มสิบห้าเป่าสอง สิบรอบแล้วก็มาประเมินนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการช่วยเหลือภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจในเด็กนะครับหรืออาจจะมีเศษอาหารอะไรติดคอสำลักอาหารเนี่ยจะทำให้เด็กขาดอากาศหายใจแล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยเหลือโดยทันทีนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะหายใจได้และเขาจะไม่เสียชีวิตนะครับโดยการจับเด็กขึ้นมาอุ้มขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ตัวเด็กเนี่ยอยู่บนท่อนแขนเรานะครับแล้วก็บริเวณขากรรไกรเด็กเนี่ยอยู่ จับบริเวณ อยู่บริเวณร่องมือระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ของผู้ช่วยเหลือนะครับลำตัวเด็กนะครับอยู่บนท่อนแขนนะครับแล้วก็ มือข้างหนึ่งของผู้ช่วยเหลือเนี่ยเตรียมตบ บริเวณหลังนะครับตบแรงๆนะครับเราจะตบกันเนี่ยชุดหนึ่งห้าครั้งสลับกับพลิกตัวเด็กกลับมากดหน้าอกห้าครั้งทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเด็กจะร้องได้นะครับจนกว่าเศษอาหารจะหลุดออกมา นะครับเพราะว่าในเด็กเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดทางเดินหายใจเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตบตบแรงๆเนี่ยมันจะเกิดแรงนะครับเกิดแรงลมด้านในช่องอกเนี่ยดันดันเพื่อให้เศษอาหารเนี่ยมันหลุดออกมาได้นะครับตบนะครับตบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เมื่อตบแล้วเนี่ยให้เราพลิกตัวนะครับแล้วก็สลับขา เอาตัวเด็กเนี่ย มาหงายอยู่บนท่อนแขนของเราผู้ช่วยเหลือนะครับแล้วก็กดหน้าอกห้าครั้งนะครับกด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ถ้าเกิดว่าเด็กยังไม่ร้องก็สลับกลับมาตบต่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ้าวตบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
พลิกกลับมาครับ กด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะเราทำไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับจนกว่าเด็กจะ ร้องออกมาได้นะครับเขาก็จะมีเศษอาหารหลุดออกมานะครับทีนี้ผู้ช่วยเหลือเนี่ยก็เขี่ย นะครับเขี่ยเอาเศษอาหารเนี่ยออกจากปากเด็กได้แล้วก็จัดเด็กในท่าพักฟื้นเด็กนะครับอุ้มในท่าพักฟื้น ดูนะครับการอุ้มทารกในท่าพักฟื้นเนี่ยนะครับ ทางเดินหายใจเด็กเนี่ยจะถูกเปิดออกมานะครับแล้วก็หากมีเสมหะมีอะไรเนี่ยมันก็จะไหลออกมา เราก็จะอุ้มอย่างนี้ไปเรื่อยสังเกตอาการเด็กไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเด็กตัวเขียวไม่ขยับไม่หายใจเนี่ยให้เอาลงมาที่พื้นแล้วก็ ซี พี อาร์ นะครับต่อไปนะครับเป็นการช่วยเหลือในภาวะ choking ของผู้ใหญ่นะครับในภาวะ choking ของผู้ใหญ่เนี่ยอาการที่ตรวจพบก็คือผู้ป่วยเนี่ยเขาจะเอามือกุมคอ หรืออาจจะร้องแล้วก็เสียงไม่ออกพูดเสียงไม่ออกนะครับอาจจะมีตัวเขียวร่วมด้วยนะครับหากเราไปพบเห็นคนเอามือกุมคอนะครับหรืออาจจะมีนั่งอยู่ที่ร้านอาหารมีเศษอาหารมีจานชามอาหารอยู่เนี่ยให้เราสงสัยว่าเขาอยู่ในภาวะ choking นะครับสมมุติคนนี้เป็นผู้ป่วยนะครับหันหน้าทางนี้นะครับ หันหน้าทางนี้หันหน้าหันหน้าทางนี้หมุนมาทางนี้หมุนมาทางนี้ อ่านะครับอันนี้เป็นผู้ป่วย choking นะครับเขาก็จะเอามือกุมคอ เอามือกุมคอนะครับผู้ให้การช่วยเหลือจะต้องเข้าไปนะครับโดยการถามว่ามีอะไรติดคอใช่ไหม เรามาช่วยเหลือแล้วเราจะไม่ถามว่ามีอาหารติดไหมมีอะไรติดมี นู่นมีนี่ชี้เจาะจงไปเนี่ยเราจะไม่ถามอย่างนี้เราจะถามเป็นคำถามกว้างๆเลยครับว่ามีอะไรติดคอใช่ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราถามว่ามีอาหารติดคอใช่ไหมเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่อาหารเนี่ยเราจะต้องไปเสียเวลาซ้ำในการถามว่าอะไรติดคอให้เราถามไปเลยว่ามีอะไรติดคอใช่ไหมนะครับเริ่ม
มีอะไรติดคอใช่ไหม เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ให้การช่วยเหลือนะ
หลังจากนั้นก็เข้ามาด้านหลังผู้ป่วยพร้อมกับสอดขาหนึ่งข้าง เข้าไปที่ขาของผู้ป่วยนะครับเพื่อเป็นจุดในการรับน้ำหนักนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ชูสองนิ้วขึ้นมานะครับ ไปหาสะดือของผู้ป่วย หาสะดือให้เจอนะครับหลังจากนั้นชูมือห้านิ้วขึ้นมานะครับกำนิ้วโป้งเข้าไปด้านใน พร้อมกับกำอีกสี่นิ้วปิดนิ้วโป้งไว้นะครับ โดยการหมุนนะครับหมุนด้านนิ้วโป้งเข้าหาลำตัวของผู้ป่วยนะครับ วางต่อจากสองนิ้ว อ่ะหมุนไปทางนี้นะครับหมุนไปทางนี้อ่า เราจะเห็นภาพอันนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยปล่อยมือสองนิ้วเนี่ยไปกุมบริเวณกำปั้นไว้นะครับ เตรียมพร้อมสำหรับการดึงให้ตะโกนบอกผู้ป่วยว่าโน้มตัวไปข้างหน้าอ้าปากไว้
ก้มหน้าอ้าปากไว้
หลังจากนั้นนะครับเราจะดึงนะครับเราดึงเป็นชุดนะครับชุดละห้าครั้งนะครับพร้อมนะครับดึง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วก็ประเมินครับว่าออกหรือเปล่า
ออกหรือยัง
อ่ะไม่ออกก็ดึงต่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะประเมินดูครับถ้าไม่ออกก็ดึงต่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะสมมติว่าเราดึงแล้วถ้าออกเราจะเห็นอาหารพุ่งออกมาเลยนะครับและเขาก็จะ พูดได้หายใจได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ออกผู้ป่วยเขาก็จะหมดสตินะครับผู้ช่วยเหลือก็ต้องรีบปล่อยมือแล้วขึ้นมาประคองบริเวณหัวไหล่ไว้พร้อมกับดึงให้หลังผู้ป่วยมาแนบตัวกับผู้ช่วยเหลือ มิฉะนั้นนะครับผู้ป่วยเนี่ยเขาจะทิ้งตัวลงไปเนี่ยจะหนักมากเขาจะก้มคว่ำหน้าลงไปจะเกิดอันตรายต่อเขาได้ นะครับอ่ะทีนี้หมุนข้างนี้ หลังจากนั้นนะครับให้ผู้ช่วยเหลือค่อยๆถอย เพื่อวางผู้ป่วยนอนกับพื้นนะครับสังเกตดูจะเห็นขารับตัวผู้ป่วยนะครับพร้อมกับลูดมือขึ้นมาหนีบแขนประคองศีรษะไว้ระวางผู้ป่วยนอนกับพื้น ค่อยๆถอยวางนอนกับพื้นนะครับศีรษะของผู้ป่วยเนี่ยจะไม่หล่นลงไปกระแทกพื้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มานั่ง ข้างตัวผู้ป่วยแล้วขอความช่วยเหลือครับเริ่ม
ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนหมดสติช่วยโทรหนึ่งหกหกเก้านำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย
หลังจากนั้นนะครับก็ทำการ ซี พี อาร์ โดยทันทีจะสังเกตว่าเราจะไม่ดูการหายใจเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเขาหมดสติจากการขาดอากาศหายใจและเขาก็หยุดหายใจไปแล้วนะครับเราก็ทำการ ซี พี อาร์ เลยการ ซี พี อาร์ เนี่ยนอกจากจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องหัวใจเรื่องสมองแล้วเนี่ยมันจะมีแรงดันในช่องอกดันออกมาอาจจะทำให้เศษอาหารนั้นหลุดออกมาแล้ว สำหรับต่อไปนะครับเป็นการจัดท่าพักฟื้นหลังจาก ที่เรา ซี พี อาร์ แล้วผู้ป่วยมีสัญญาณการมีชีวิตนะครับเราก็ต้องจัดท่าให้ผู้ป่วยเนี่ยนอนในท่าพักฟื้นเพื่อจะได้ให้ทางเดินหายใจเปิดโล่งผู้ป่วยนอนในท่าสุขสบายแล้วก็เราจะสังเกตอาการของผู้ป่วยได้นะครับอันดับแรกคือนำแขนด้านไกลตัวของผู้ช่วยเหลือยกขึ้นมาวางด้านศีรษะลักษณะตั้งฉากนะครับต่อไปจับแขนด้านไกลตัวให้หลังมือผู้ป่วยแนบกับแก้มพร้อมกับนำมือไป ประคองไว้บริเวณหัวไหล่ของผู้ป่วยนะครับ หลังจากนั้นจับขาด้านไกลตัวของผู้ป่วยยกขึ้นนะครับแล้วก็สืบมือขึ้นไปจับบริเวณสะโพกท่อนแขนกับท่อนขาของผู้ป่วยเนี่ยกับท่อนแขนของผู้ช่วยเหลือเนี่ยขนานขนานกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ผู้ช่วยเหลือค่อยๆถอยแล้วก็ดึง ดึงให้สุดให้ผู้ป่วยนอนตะแคงนะครับเมื่อผู้ป่วยนอนตะแคงแล้วเนี่ย จับขาผู้ป่วยให้ยกขึ้นลักษณะตั้งฉากแล้วก็ เงยหน้าของผู้ป่วย แล้วก็คอยสังเกตนะครับ สังเกตดูนะครับว่ามีเสมหะไหม มีสิ่งแปลกปลอมอะไรอุดออกมาไหม ผู้ป่วยหายใจไหม ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วรถพยาบาลยังมาไม่ถึง แต่ผู้ป่วยนอนอยู่ในท่าพักฟื้น หากผู้ป่วยมี อาการอย่างเช่นหน้าเขียว ไม่หายใจ ไม่ขยับตัว ให้ผู้ช่วยเหลือรีบพลิกกลับมาหงายเพื่อ ซี พี อาร์ แต่ถ้าเกิดว่ายังหายใจยังมีอาการปกติอยู่ ก็ให้ประเมินเรื่อยๆรอจนกว่ารถพยาบาลนั้นจะมาถึงนะครับ ขอบคุณครับ